สวัสดีค่ะ มาหาเห็ดมาพอเด็กหน่อยเล่นน้ำลูกไผแน่ล่ะนี่ เฮ้อ เอา สวัสดีบังดูสวัสดีผู้ใดน่ะเล่นน้ำนั่น รายงานโตมาเดี๋ยวนี้เลย
บ่ได้บ่ได้อันตราย
อันตรายบ่ โอ้ยหัวโปหมูนี่น่ะเนาะ เอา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 บาน พุ่น ตัวโคเจเคอยู่พุ่น โอ้ย โอ้ยบ่จักยันนั่นเนาะ จักสิงล่ะอยู่นี่ เบิ่งกันเด้อเบิ่งกันเด้อ
ไปกับแกนกู ไปสัก มาไป
มาพอหาเห็ดมาพอเด็กหน่อยเห็ดก็บ่มี เห็ดคืออึดหลาย อืมเอ้าไม่ละวังไม่คือกันได้นั่น บ่ได้ทายว่ามันน้อย วันนี้มันน้อยๆวันนี้บ่บ่บ่ทายมันสิได้ มันสิได้ทายพี่น้องเบิ่ง สะอ้าว โอ้ยเฮ็ดบ่ทันออกบ่ทันใหญ่ เจ้าพาเคลียร์ก็เคลียร์ไปจังซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย มาอึดมาอยากแต่เฮ็ดบ้านเฮา ว้าว น้อยๆนี่นะ หงายไปแงงจังซี่นะนี่ก็หงายไปแงงนี่นะ หงายก็เอาไป เอา เอาเห็นแต่ขามัน เห็นแต่ขาพี่น้อง ค่อยๆอย่ามันหักอย่ามันขาด อืมถมไว้ อืมเอาไปใส่ถมไว้ ถมไว้ถมไว้มีแต่ดอกเน็กเน็กเขาก็สิเป็นติ่งเสีย เสียเบิ่ง อ้าวเฮ็ดทำไมพี่น้อง เฮ็ดทำไม โอ้โหยุงกัด เขาขอบ่ล่ะ เฮ็ดกอพี่น้องเฮ็ดกอ โอ้เสียงเด็กหน่อย เสียงเด็กหน่อยตัวน้ำตามตีมตามตีมอยู่โอ้ย ตัวอย่างน้ำเขาเด็กหน่อย เคลียร์ไป เอา อืม เบิ่งกันเด้อลูกเบิ่งกันเด้ออาบน้ำอาบในนั่นน้ำไม่หลายนั่น อืม อืม พออีกแล้วจีหนึ่ง ยิ้มเอา ค่ะ อยู่ใส่ละเห็ดพี่น้องอึดแท้ สิได้แกงบ่ล่ะโอ้ยเด่น อันนึงอยู่ เก็บเอาตัวมันอึด อืม อืม มาอยู่ชมประทานชมโอ้ย อย่างเดียวนี่อย่าง มันเป็นขามัน ขามันขามัน ไม่ใช่ขามันขาเห็ด โอ้ย มดแดงกัด ก็กินไป คาคู่อยู่ สวยมากพ่อกาดนะ ไปเคลียร์มามาพอเฮ็ดซีนพี่น้อง เฮ็ดซีนพี่น้องเฮ็ดซีนนี่ นี่เขาเรียกเฮ็ดซีน อ่อนอ่อน ว้าว อืมเฮ็ดซีนงามงาม พี่น้องเฮ็ดซีนซะมางามแต่พี่น้อง จูมมันเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลยอุ้ยมาแล้ว <laughs> มันข่อยมันข่อย หาเบิ่ง มันคือเคลียร์แต่บาง อืม ดอกน้อยๆเอาตัว นี่ดอกนี่ เคลียร์ เนี่ยนี่ดอกนึง อืม อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อืมดอกนึง อุ้ย อยู่ฝั่งนี้ดอกนึงโอ้ มันดอกน้อย โอ้เฮีย ปีนขึ้นมาว่ะ ซ้ำนี่แหละดอกคนน่ะ เงียนเข้าเจ้าดอก แถวนี้ไม่ตั้งแตะบ้าน บ้านเฮานั่นมันมีดอนหา ไม่แต่น้ำหัวใหญ่ ไม่แต่น้ำกลนกันเลี่ยมแนวนี่แหละ เลี่ยมแนวเลยพี่น้อง พ่อแกงบ่พี่น้องเอ้ยไปรุ่นน้ำกันกับแม่ยายลี่ต่อ รุ่นไปต่อรุ่นปลายปลายสิได้บ่สิได้พ่ออ๋อบ่ มาพ่อเฮ็ดหยังวะ น้องจน เท่า อืม ไปรุ่นน้ำกัน รุ่นน้ำยายลี่ผ้าเพื่อน เอ้ย หาจนดอย ชั่วสิเห็นดอกหนึ่ง โอ้ย ไปสูนแห้งแล้วบ้าง ตัดเอา <laughs> มันเป็น เป็นนี่นี่ เนี่ยได้สามอันแล้ว อืม อืมอืม ตัวนี้มุน อืมมุนก้นเหยียบ โอ้ แกง ไปเดินต่อ ไปสิลุ้นน้ำกัน ลุ้นน้ำกันว่าสิได้ทำไดลุ้นน้ำกัน ได้ซ้ำนี่ละ ลุ้นน้ำกัน ได้ อืม นี่ดอกนึงนั่นเป็นไง นี่ดอกนึง อืม ใส่อีกดอกหนึ่งเด้ดอกหนึ่ง มุนบ่ดอกนี่ ฮึ <laughs> อืม เฮ้ย เดี๋ยวอยู่ท่า หิมน้ำพุ่นนะพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ขึ้นมา โอ้เด่น โอ้ มัน พี่น้อง เพาะ เห็นบ่ <laughs> รุ่นไปต่อรุ่นไปต่อ นี่ดอกนึง ดอกนึง เฮ็ดต้น เฮ็ด นี่เฮ็ด ถ่ายรูปถ่ายรูป เก็บอัน มาเด้อ มาเด้อฝนเอ้ยมาพอนี่ห้าดอก งามหลาย อืมงามหลายห้าดอก มันนี่อีก นี่อีก นี่อีกนี่อีก นี่อีกสอง สองดอก แชะ อืม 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 เห็ดกอ อึดคักเห็ดกอ เห็ดกอบ้านเนี่ย บ้านยายลีพาเพื่อนอีกอึดคักอึดคักนี่ นี่ อืม นี่จังสิ นี่อีกบ่ หายากเลย หายากแท้เฮ็ด ไง เคลียร์จนว่า หาเห็นว่ามันหาทองคำ รุ่นตัว
ใต้หลัง
มาแต่หอดมาแต่ใส่หอดใส่
อาจับมาหยังนี่ <laughs> มาหยังนี่หาเฮ็ดบ่ยะนี่อาตื่นมันนี่จะเฮ็ดแนวหยังแนวน่ะ
หาเห็ด เอามาส้มเบิ่งดู
<laughs> มันบ่มี
เปิดขึ้นเปิดขึ้น
ไปรอจนเมื่อย
หอดใส่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อันหาน
โอ้พ่อแม่คุณหลานนี่
<laughs> ยายสิ
<laughs> มากับไผ่มากับ
มาเนี่ยน่ะลูกมาได้มังบวมน้ำมังหันไม่เมียหลุนมาทำได้ย่างก่อนมาได้กับความวิละเอาใช้เมียหลุนผู้ไปโหลดว่าสั่นผู้ไปเฮาความผู้เดียวโอ้ยว่า
บ่เห็นดิล่ะ โอ้มากับยายหลุนบ่แล้วได้หลายอยู่ยายหลุน
เออ ไปกำหนึ่ง
บ่ ขึ้นไปหอดใส่
ไปโซ่หามาเข้าในได้เลย
นั่นละขึ้นไปหอดใส่ล่ะ
โว้ยโอ้หาอันผู้ดอก
โอ้
แหลกไรก็เห็นแหลกไร
โอ้ บ้านเฮาอึดมองหาเลยเนาะ แม่นอยู่มื้อเช้านี่เขาเจ้าได้หลายอยู่ผู้ใดก็ได้ เขาก็มานี่ยามบ่ายนี่ได้ยินนี่ ได้ยินเขาเว้าแล้วว่าก็จะฟ้าวมายังว่า น้องเอ้ย เฮ็ดน้ำมากตัวนี้เฮ็ดหยังซั่นตัวนี้ น้ำมาคือกันโอ้ยมุนเบิด เอา คือเห็ดกอเห็ดกอที่ตัว ที่ดอกใกล้ๆกันที่เป็นแนวนี้ เห็นดอกเดียว เห็ดกอข่อยขึ้นมีดอกเดียวพี่น้อง โอ้ย เขาก็เห็นดอกเดียวนี่เป็นดอกเป็นแดดเนี่ยโอ้ย เอ่อ จบ อืม อืม นุ่นแม่นนะแห้งๆ อืมผมก็ต้องเห็นอีกเนาะ ตัวนี้เห็นนะสิ ย่างมาอีก นี่ก็เห็ด เห็ดกอขึ้นไปดอก เห็ดกระมาเป็นดอกมันอึด เอาโลดมันอึดพี่น้องมันอึด เห็ดกอคือมีดอกเดียวพี่น้องเรียกอีกก่อน ล้านข้ออีกดอกนึง ดอกเดียว เห็ดแม่ยาเด้เนี่ยเห็ดแม่ยา เห็ดผอน้ำพองเห็ดผอดอกหนึ่ง เห็ดผอหนัง ยังอยู่บ่ ผอหนัง ยิบตีนออก เห็ดกอดอกหนึ่งแล้วก็เห็ดผอหนังดอกหนึ่ง ว้าย พี่น้องใช่หรอ ใช่หรอ เดี๋ยว โอ้ย กิ่งลงน้ำเลย ใส่ตา อะไรแดงๆนี่เขาเรียกว่าอะไร เห็ดน้ำหมากน้อยเอา อืม เห็ดยังสันนี่ โอ้เห็ด เห็ดโกตัวนี้ เห็ดโก มันเคลียร์ไว้ มันเคลียร์ไว้ก็เสร็จโจรตัว โอ้ โอ้ค่ะ นี่ดิเจ้าเคลียร์ไว้ วางตรงนี้ ตัดตีนมันออก โอ้ดอกใหญ่ติเลย โอเคเลยโอเคเลย เห็นอีกแล้วหนึ่งดอก ตัวนี้จะของเคลียร์ ฮะ เอา ขามัน ขาบอกเอาแต่ดอกมัน ได้ซ้ำนี้ละ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆฝนตกฝนตก เป็นดอกหนึ่ง อืม เห็น อืมตัวสิ เห็นอีกสองดอก สองดอกอยู่นี่ อืม ไป ไปเรื่อยๆหลังจากฝนตก เห็นอีกดอกหนึ่ง หาซอย หาซอยนี่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ มันเห็ดอยู่บ่นี่ มันเห็ดอยู่บ่คือดอกแดงๆ เห็ดอีหยัง โอ้ย มันเถ่าเลย ฮะเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดอะไรล่ะแนวนี้ เห็ดอะไรล่ะแนวนี้ เดินต่อ เห็นแล้วดอกหนึ่ง ดู สองดอก ก็จะเห็น ว่าก็จะเห็น อ๋อ แน่ อืม อืมนี่ เอาไปเลย อ่ะเคลียร์ไปเคลียร์ไป มึงเฮ็ดเองสิ เฮ็ดอันนั้น กาบเนี่ย เฮ็ดอีหยัง มีไหม มาลุ้นกัน ไปลุ้นกันปลาไม้บ่ะ ปลาไม้ปลาไม้ เฮ็ดอะไรออก เฮ็ดไข่ดอกหนึ่ง โอ้โห เอามาส้มด้วยล่ะเฮ็ดไข่ดอก ส้มดูนี่เฮ็ดอีหยังขาวๆนี่ อ่ะโอ้ยมาดอกใหญ่แท้ อาแทกเส้นหน้าคนมึงดู ผู้ใดนั่นผู้หมานนั่นเอามาอยู่มืดเออ มืด มาโพดแท้ คือเอาดอกเดียว
ดอกเดียว
โอ้อัน มานำทางแล้วมันเดียวเห็น
เออ
อืม
จะไปก็ทาง
หอบเทียบแล้วบ่เห็นอีกว่าเท่านั้น
แม่น
เออเดี๋ยวนี้บ่แม่นบ่นี่ มันเห็ดหยังซั่นนี่ เห็ดอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดผีเบียนะจ๊ะ ใช่ละ เห็ดผีเบีย เนาะไม่ได้ดอกเดียว ดอกเดียวก็พออิ่มอยู่ดอกวะพอปน
ไงตำ
อืม ไป ไปเรื่อยๆ สิ สิเมื่อบ่
อืม
อืม ตอนไปเนี่ยบ่ได้แว่เบิ่ง ของไผของมันคือว่านั่นเนาะ
อืม
<laughs> ของไผ
รถแน่
เออขนาดขี่รถแนมยังเห็น
เอาแม่ไปผู้เดียว
เออไปผู้เดียว อืม บ่บ่เมื่อน้ำดอก สิไปหา อีกอยู่ สิไปป่าไม้บ้านนี่ โอ้ยเฮ็ดได้บาด มาพี่น้องเมื่อ เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว เลาะ ห้อยหอบพันหอบเลยอึด สิสรุปเฮ็ด ได้เลยพี่น้องได้ เออ ได้พอได้ออก ได้พอได้แล้ว ได้พอได้แล้วแรง
ถ่ายไปใส่ยัง
ให้ หาเห็ดนี่แล้ว
เอาโทรศัพท์มาหน่อย
เฮ้อ
เอามาถ่ายเถอะ
มาถ่ายเจ้านี่ละ
โอ้ย มาถ่ายเอาข่อยเหี้ย
เอาขอยก็มาแต่ป่าเนาะ
มาแต่ภาคสิถ่ายเอาข่อยเหี้ย
ถ่ายทัว
นี่บ่เฮ็ดได้ยังนี่
เออนี่ละเฮ็ดได้
โอ้ยถ่ายไปให้เบิ่งเห็น
<laughs> ฮะ เอาขึ้นมางอกมางอกวาง
ครับมัน
อืม
มันมัน
มันหัวบ่ตัวนี้คือบ่หลายคือตัวนั้น
หนูลงหุ่นฝนตกใส่มันเอาอาดบ่อยู่หนูลงห่วย
โอ้ โอ้
ง่ายหลาย
สวัสดีค่ะ
เอาพี่น้อง พี่น้อง
เออ
ผู้ใด
เมื่อแล้วเมื่อแล้วบัดนี้ พอดีมาพ้อ
เอาพ่อไผ
พ่อใหญ่วันนี้
พ่อไผ
สิเมื่อนี่พอดีมาพ้อพ่อใหญ่วันนี้มื้อนี้ เพิ่นมา จูบน้ำใส่เขา มันรู้ว่าซั่นเพิ่นว่า รู้ลงห้วย อืมมาเพิ่นนี่ เออพูด มาเพิ่น มาพ่อใหญ่วันนี้ มาเพิ่น ว่ามันบ่ดำ เขาบ้านเราว่ามันดำ สวัสดีค่ะเมื่อแล้วเด้อพี่น้องเมื่อแล้วเด้อไปเมื่อเมื่อ